สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยายเล็กอีกแล้ว สาวอุบลคนวารินมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับถาดเดิมๆนี่แหละ มาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินเมี่ยงปลาค่ะ เมี่ยงปลานึ่งเอาค่ะนึ่งเอาเด้อบ่แม่นทอด ผักกะมายกสวนคือเก่า เยอะแยะเลยค่ะ น้ำจิ้มมา2อย่างมีน้ำจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มหวานค่ะเพื่อนๆ ก่อนสิกินเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำเพื่อให้กำลังใจยายเล็กแน่เด้อค่ะมากินนำกันบัดตานี้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเมืองปลานิลก็ตัวบักใหญ่นึงค่ะเพื่อนๆนึ่งเอาเนาะค่ะเนาะบ่ได้ทอด จะได้บ่ต้องกินน้ำมันนึ่งเอาจะแซ่บกว่า ปลาโถปลาตัวใหญ่แห้งมื้อนี้ได้ปลาตัวใหญ่แห้งค่ะ กินเมนูนี่ต้องเฮ็ดปากกว้างๆแน่เด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าหยังเพราะว่า เมนูนี่ผักเยอะหลายมึงติล่ะ มีพิธีรีตองหลายแห้งกินเมี่ยงปลานี่เพื่อนๆ ใส่น้ำจิ้ม2อย่างเลยค่ะ ลองมึงดู น้ำจิ้มสองสหายสิเป็นจังไดอ้ำค่ะคำแรกแห้งมานค่ะเพื่อนๆคำใหญ่ๆอ้าปากกว้างๆ ว้าวบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าเขียวอยู่ มันคำใหญ่หลายค่ะ เมนูนี่ต้องปากกว้างๆจังจะอร่อยค่ะเพื่อนๆ ทบผู้ค่ะ กินได้ทุกชนิดค่ะ กรอบดีดีค่ะ อร่อย <laughs> ปลากระสดสดค่ะ จะแซ่บเนาะ ผักชีหอมนี่เข้ากันแห้งค่ะเพื่อนๆ กินก่อนก็ได้ค่ะ จับพระฐานน้ำ ย่านความค่ะเพื่อนๆ ตะกี้ก็จะความไปละที่หนึ่ง แปดขาวค่ะ แซ่บค่ะ เจ้านี่แซ่บแห้ง เจ้าเก่า ยายเล็กก็เลยมากินเนาะ เขาเฮ็ดแซ่บอีหลีค่ะ น้ำจิ้มนี่ก็แซ่บทั้งสองน้ำเลยค่ะ น้ำจิ้มเผ็ดกับน้ำจิ้มบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ ใครต้องการไดเอทต้องเมนูนี้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆ ผักค่ะ ได้กินผัก แต่ว่าต้องเฮ็ดปากกว้างๆแน่เด้ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะที่กินบ่สุภาพ เพราะว่าเมนูนี่ต้องอ้าปากกว้างค่ะ กินเมี่ยงกินหยังมันต้องการผักเยอะๆเนาะ ต้องอ้าปากกว้างๆ ถึงจะอร่อยค่ะ กินได้คือกันค่ะบักเขือเปราะ แซ่บแห้งค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆปลาสดสดค่ะ ปลากระตุ้นใหญ่เนื้อหวาน เข้ากันพอดีเลยค่ะใส่ผักเยอะๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน ยายเล็กกับบ่กินข้าวคือเก่าค่ะเมนูนี้ เบบี้แครอทค่ะ <laughs> แครอทหน่อยเนาะ มีแคโรทีนเยอะ กินเข้าไปค่ะดี อร่อย อร่อยแห้งค่ะ แซ่บ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย เริ่มจะอิ่มเลยได้บาทยายเล็ก ผักมีแต่คำใหญ่ๆค่ะ ตะไคร้ค่ะ เขาหยัดแก่ข้าวเนาะ อีกจังคำก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย เริ่มจะอิ่มกันแล้วค่ะ กินปลาเหมิดไปเครื่องโต ปลาโตใหญ่แห้งค่ะ ตัวเบิ่มเลย แครอทนี่กินแล้วดีนะ ก้างหลายๆ แต่ว่าก็เป็นก้างใหญ่ค่ะ ก้างปลานิล ระวังง่ายอยู่ หวานพะโล้ปลานิล ปลาสดๆค่ะ ใส่ซองน้ำจิ้มเลย อ่ะ Delicious. อิ่มละค่ะ กินปลาเมิดไปเครื่องตัว ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ ขอให้เพื่อนๆ พบแต่สิ่งดีๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ Thank you so much, my friend. พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณและกะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.